สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแยก track วิดีโอกับ track เสียงออกจากกันนะครับ ด้วยโปรแกรม VEGAS Pro สิบห้า นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ไปที่ไฟล์วิดีโอที่เราต้องการแยกนะครับ กดไปคลิก Open สังเกตดูนะครับว่าวิดีโอนะครับ track วิดีโอกับ track เสียงมันติดมาด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะต้องการปรับแต่งนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้ไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Ignore Event Grouping นะครับ หรือเรากด Ctrl Shift U ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Ctrl U ก็ได้นะครับ ลองกดดูนะครับปึ๊บอ่าสามารถแยกออกจากกันได้แล้วนะครับ